นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับ iPhone XS Max นะครับ ก่อนอื่นก็นะครับขันน็อตตูดนะครับ ใช้ ไขควงตัว 5 แฉกนะครับ ในการขันน็อตนะครับ ต้องจิกเข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าจิกเข้าไป ถ้ามันไม่แน่นนะครับ มันจะทำให้เกลียวมันหวานนะครับเกลียวมัน ไอตัวแฉกมันจะเสียนะครับ หัวมันจะเสีย เพราะฉะนั้นต้องดันเข้าแน่นๆนะครับ แล้วก็ค่อยขันนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับก็ใช้ แผ่น บางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการ ไล่ แซะหน้าจอนะครับ ในการงัดหน้าจอ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะนะครับ มันจะมี ซีลกันน้ำอยู่ ตามขอบนะครับ ตามขอบจอนะครับ ก็ลองงัดขึ้นเบาๆก่อนนะครับ แซะไปเรื่อยๆนะครับ ก็งัด เบาๆนะครับ อย่างงัดแรงนะครับ ค่อยๆให้มัน กาวมันหลุดออกก่อนนะครับ แซะปุ๊บนะครับ ทีนี้นะครับก็ ใช้เล็บนะครับ หรือว่า หาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มา แย่ไว้นะครับ ประคองไว้นะครับ เมื่องัดขึ้นมาแล้วนะครับ ไอแผ่นอย่าแทงเข้าไปลึกนะครับ เพราะว่า ใต้จอนะครับ ด้านล่างมันจะ มีพวกแคจออยู่นะครับ ทีนี้ก็ ใช้เล็บจิก ไว้ด้วยก็ได้นะครับ เมื่อ ใช้เล็บจิกแล้วนะครับ ก็ ไล่แซะนะครับไล่รีด นะครับ แซะรีดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยค่อยแซะนะครับ เพราะว่ากาวมันจะ เหนียวนะครับ อย่างงัดแรงนะครับ ค่อยๆงัดประคองไปเรื่อยๆนะครับ ให้ จอมันหลุด ให้กาวมันหลุดออกมานะครับ
แต่ว่ามันหมุน มันเปลี่ยน มันกิ่วกิ่วห้องกับเปลี่ยน
ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ไล่ตามขอบไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็ไล่แซะไปเรื่อยๆนะครับ มือไปโดนไอ้ ปุ่มเปิดปิดนะครับ เครื่องติด ถ้าเครื่องติดเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือการปิดเครื่องก็คือตัดกระแสไฟนะครับ ไม่ให้กระแสไฟวิ่งนะครับ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะนะครับ มันจะ แกะยากนิดนึงนะครับ กล้องน่าจะตั้งไกลเกิน นะครับ การใช้เล็บนะครับ มันจะ ลงน้ำหนักได้ ดีกว่านะครับ บางที ถ้าใช้อุปกรณ์ <coughs> บางทีเรากะน้ำหนักไม่ถูกนะครับ บางทีไปงัดแรง อาจจะทำให้บางส่วนมัน เกิดการกระชากแล้วมัน แพขาดหรือว่ามันเสียหายนะครับ หรืออาจจะทำให้ มันจิกเข้าไป ลึกเกินนะครับ มันจะทำให้ มีบางอย่างเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเค อันนี้นะครับไล่แซะรอบๆนะครับ ให้มัน อ้าขึ้นมานะครับอ้าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จับ แล้วก็ขยับ สไลด์ลงนะครับสไลด์ลงนิดหนึ่ง แพจอแพจอแพอะไรต่างๆมันจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับให้เปิดแล้วก็ พลิกมานะครับด้านขวามือนะครับ ขยับนะครับ สไลด์จอลงนะครับ สไลด์จอลงนะครับจับประคองดีๆนะครับแล้วก็ ค่อยยกนะครับงัดขึ้นเบาๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีกาวอยู่นะครับ ค่อยๆยกนะครับสไลด์ลงแล้วก็งัดขึ้นเบาๆนะครับ อย่ากระชากแรงนะครับ ถ้ากระชากแรงนะครับ แพจอนะครับแพ ทัชสกรีนนะครับแพลำโพงบนอาจจะขาดได้นะครับ กระชากนี่ขาดมานี่ก็คือ มันจะงานเข้านะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ก็หาอะไรมาลองนะครับเราจะได้ ทำงานสะดวกขึ้นนะครับมาพิงไว้นะครับ น็อตนะครับมันจะเป็นหัวสามแฉกนะครับเพราะฉะนั้น เราจะใช้น็อตหัวสามแฉกนะครับในการไล่ ขันน็อตออกนะครับแล้วก็ เรียงไว้นะครับเรียงตามลักษณะ เดิมนะครับ มันจะได้ไม่สลับน็อตนะครับ เรียงไว้ นะครับตามลักษณะเดิมจะดีที่สุดนะครับ นะครับ นี่ก็ค่อยแกะนะครับ แกะไอตัว ครอบแพรนะครับแพรออกนะครับเมื่อแกะออกแล้วนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับแล้วก็รีบทำนะครับก็คือการถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ เพื่อตัดกระแสไฟนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตแล้วนะครับถ้ากระแสไฟอยู่นะครับมี แพรมีอะไรหลุดนะครับมันอาจจะทำให้ช็อตได้นะครับ แต่ถ้าปิดเครื่องมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ปลอดภัย 100% ก็คือการถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะครับเมื่อเราถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาไล่ถอด แพ ลำโพงบนนะครับมันจะอยู่กับจอทีนี้ไอ้ตรงใต้ตรงนี้นะครับมันจะ มีกาวอยู่นะครับอย่ากระชากแรงนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้แพขาดนะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับมันเป็นกาวนะ ค่อยดึงเบาๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้ต่อมานะครับเราก็แกะสักไอ้ตรงแพออกตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นเบาๆนะครับมันจะมีคราบเกาอยู่นะครับอย่ากระชากแรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับแกะ อันนี้จะเป็นแพ ทัชสกรีนนะครับ ต่อมาก็เป็นแพจอนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเมื่อแกะเสร็จแล้วเราก็ยกจอนะครับแยกเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับ ทีนี้ นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับเวลา งัดแบตนะครับมันจะมีแพนะครับพวกแพ ที่วิ่งข้ามมาหาเมนบอร์ดนะครับก็จะมีพวกเนี่ยครับดำๆเล็กๆนะครับ ที่มันอยู่ใต้แบตนะครับระวังด้วยนะครับอย่างงัดโดนให้มันขาดนะครับ ทีนี้นะครับ เวลางัดนะครับ ก็หาผ้ามารองนะครับจะดีนะครับเพราะว่ากันไม่ให้มันขอบมันเป็นรอยนะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีไอ้พวกซีลกาวนะครับอยู่ใต้แบตนะครับพวกนี้ อันนี้มันจะมาจากโรงงานนะครับ ทีนี้เราก็หมุนนะครับ หาอะไรแหลมๆมาคีบหมุนออกนะครับ ถ้ามันไม่ออกเราก็ค่อยแยก ไป หมุนเอาใต้แบตนะครับ น่าจะออกยากนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะ งัดขึ้นก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นกาวด้านล่างนะครับเราก็ แหย่เข้าไปนะครับ แต่เหมือนกาวจะบางนะครับรุ่นนี้ เราก็งัดเอาเลยนะครับ บางแต่เหนียวนะครับ แต่ก็ระวังไอ้แพรที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะงัดง่ายหน่อยนะครับ มันไม่เหนียวเหมือน รุ่นก่อนๆนะครับ เมื่อยกแล้วนะครับ ทีนี้แบตมันจะเป็น2ท่อนนะครับ ก็ระมัดระวัง ทีนี้มาดูแพรนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่าไปแย่ อย่างงัดโดนนะครับ ผ้ารองนะครับ แถวๆนี้นะครับ ถ้าเป็นช่างนะครับ ก็จะมีฮอตแอร์มีอะไรนะครับ มันจะ วอร์มความร้อนก่อน มันจะแกะง่ายนะครับ แต่ผมก็จะสาธิตสำหรับคนที่ ทำเองนะครับ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็จะ ใช้เท่าที่มีนะครับ นี่ก็ งัดขึ้นเบาๆนะครับ นะครับ แบตเก่าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับไอ้ตรงนี้ ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ไม่ขูดก็ได้นะครับ หรือจะเคลียร์ออกก็ได้ไล่ขูดเล่นๆนะครับ แต่ความเสี่ยงก็คือ <laughs> ขูดไปขูดมาอาจจะไปโดนแพรพวกนี้ขาดก็ได้นะครับ แพรตัวนี้นะครับ มันวิ่งมานะครับ มันจะมี ตัวที่เกี่ยวข้องก็คือตัว เปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มันจะพ่วงกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญนะครับ เราก็ไม่ต้องขูดก็ได้นะครับ ต่อมาเราก็เตรียมแบตนะครับ แบตที่เราจะเปลี่ยน นะครับ ทีนี้แบตนะครับแบตที่จะเปลี่ยน ก็จะเป็นแบตยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นแบตเพิ่มความจุนะครับความจุเดิมนะครับมันจะ300 3,000นะครับ174มิลลิแอมนะครับ ทีนี้มันจะเพิ่มมาเป็น 3,710 มิลลิแอมนะครับ ถ้าแบตเกรดดีๆหน่อยนะครับมันก็จะมี แถบกาวมาให้ด้วยนะครับแค่แกะแล้วก็ติดได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะแกะออกนะครับ นะครับ อันนี้ อย่าเพิ่งวางนะครับให้ หาตำแหน่งของ แพ แบตเตอรี่ก่อนนะครับใส่แพแบตเตอรี่ลงเข้าไปนะครับ อันนี้คือใส่รองนะครับทีนี้ เมื่อมันอยู่ตำแหน่งของมันดีแล้วนะครับเราก็ค่อยวางลง มันก็จะ เวลาเรา ถอดเข้าถอดออกนะครับมันจะไม่เยื้องนะครับมันจะพอดีนะครับ อันนี้เราก็ได้รีดนะครับรีด จอ ให้กาวมันติดนะครับ ทีนี้ก็ แกะซีลออกนะครับ นี่ก็แกะออกได้นะครับ แบตที่เราเลือกซื้อนะครับก็ดูว่านะครับ ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อนะครับมีมอก.หรือเปล่านะครับ พยายามนะครับเลือกให้เป็นของแท้นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แบตปลอมมามีปัญหาอีกนะครับ นะครับทีนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ ทำการนะครับ ประกอบจอนะครับกลับคืนนะครับ ทีนี้ก็ใส่ แพรนะครับใส่ แพรทุกอย่างก่อนนะครับ ใส่ขั้วแบตเตอรี่เป็นอันสุดท้ายนะครับเมื่อเราลองแล้วเราต้องถอดออกก่อนนะครับก่อนที่จะใส่แพรอย่างอื่นนะครับนี่ก็ไล่ใส่แพรลำโพงนะครับ แพรจอนะครับขยับหานะครับให้มันตรงล็อกแล้วก็ค่อยกดลงนะครับ มันจะดังแก๊บนะครับ อันนี้ก็แพร ทัชสกรีนนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่างแล้วนะครับสุดท้ายก็คือใส่ แพรแบตเตอรี่นะครับ ให้มันความรู้สึกมันขึ้นลงไปนะครับ ทีนี้นะครับก็เอาฝาครอบซิงค์ไอ้ฝาครอบ ซิงค์ครอบแพรนะครับ มาใส่นะครับ ก็น็อตก็ใส่ ตามรูเดิมนะครับ ลักษณะเดิมนะครับ ผมก็จะล็อกหัวท้ายไว้เลยนะครับ ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด นี่ก็ใส่ตัว ซิงครอบไอ้ ทัชสกรีนนะครับ แพรทัชสกรีน นะครับ อันนี้ก็ต่อไปก็ทำการประกบจอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดสติกเกอร์รับประกันของทางร้านนะครับ เมื่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ประกบจอนะครับ เราก็ใส่ด้านบนก่อนนะครับ ประกบให้มันลงล็อกด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ดันให้มันชิดด้านบนนะครับ ดันให้มันขึ้นมาด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็ไล่นะครับ กดจอลงนะครับ เบาๆนะครับ ตามขอบรอบๆนะครับนะ ไล่ดูว่ามันลงสนิทไหมนะครับ บีบเบาๆนะครับ ให้มันลง มาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ใส่น็อตนะครับ ก็ใช้ไขควง5แฉกเหมือนเดิมนะครับในการขันน็อต ไม่ต้องขันแน่นเกินไปนะครับ ไม่ต้องไปดันแบบ ดันเอาเป็นเอาตายนะครับ จะทำให้ ไอ้ตรง หัวน็อตมันจะเสียนะครับ ดันแค่มันไปชนหรือชิดนะครับ ให้มัน ดันเข้าไปเบาๆพอนะครับ
พอมันบอกว่าขอกินแม่เอาให้กิน
ทีนี้นะครับเราก็เปิดเครื่องลองชาร์จดูนะครับ ขออนุญาตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นหน้าลูกค้านะครับไม่อยากเปิดเผยข้อมูลนะครับของ ลูกค้านะครับ ก็ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อข้อมูลรั่วไหลแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเผยแพร่นะครับ อันนี้ก็ เป็นการสาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ iPhone XS Max นะครับ
ไปเล่นปลาแม่เข้าใจบ่ เข้าใจเหรอคือเล่น ย่างถือปาก
ทีนี้นะครับก็
ต้องไปอีกย่าง
แบตก็ใช้ได้เปิดติดนะครับปกตินะครับ
เธอ
เครื่องก็จะ เปิดใหม่ก็ อาจจะยังค้างอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ ลองชาร์จลองอะไรดูนะครับว่าแบตมันเข้าอะไรไหมนะครับ